มาแล้วค่ะ น้องเก่งสิสวยเหลือเกิน วันนี้แต่งตัวสวยน่ารักวันเนี้ย
เออ อะไรกินสวย
สวยน่ารักจังเลยเนี่ยเราซื้อมาให้เธอเนี่ยเอาถือไว้ของเราอ่ะเธอเอาถุงใหญ่ไป
กินเป็นไหม
อันถุงเล็กกับของเรา
เนี่ย
นี่
ดูทำไมว้าย
ร้อนอู้ร้อนมากไหมเดี๋ยวเรา เอาไปจับไว้ให้นี่เอาไว้ตรงไหนนี่เธอจับตรงนี้เอานี่ ขอบคุณสักคำก็ไม่มีโอ้มันร้อนเธอก็รู้ว่าร้อนเธอจะไปจับสิ
โอ้ย มันร้อน
ก็มันร้อนรอให้มันเย็นก่อนค่อยกินนะ
อ่านี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำกรอบวะ
กรอบไหมอ่ะชิมดู
พิซซ่าอะไรวะ
ไส้หมูหยองค่ะอันเนี้ยอร่อยไหม
พริกเผา
น้ำพริกเผาหมูหยอง
ขอบใจนะ
น่ารัก เอาเราไปก่อนนะเราเพิ่งเลิกงานค่ะ
เอาไปต่อไหมเนี่ย
ไปสิ
เฮ้ย
โอ้โหไล่ไปเลยได้ของกินแล้วไล่อะไรเราไม่สำคัญแล้วใช่ไหม
ใช่ขี่ไปไปไปหัวแกคนเดียวเนี่ย
โอเคโอเคโอเคเราไปแล้ว ทักทาย FC ก่อนเร็ว ทักทาย FC ก่อน
มาครับ
ในนี้ก็ทักทายสิ
หน้ากล้อง
โอ้หน้ากล้องเหรอ
ข้างหลังหน้า
อ๋อเดี๋ยวเราปรับเปลี่ยนกล้องกันนะ
เป็นกล้องอ่ะ
โอเคโอเค นี่ไงทักทาย FC ยังนี่ไงก็บุกมือให้ใช้กล้องดิ
หนูนี่
อยู่ดีมะ อยากบอกอะไรกับ FC ไหมอยากคุยอะไรกับ FC ไหม
ถึงเองอ่ะ
อยากบอก FC ว่าคิดถึงเรา
เออ
ทำไมต้องบอก FC ด้วยอ่ะ
ก็แอบรักแกนะ
โอ้แล้วคนอื่นอ่ะเราพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวขายโรตีอ่ะ
โอ้มันเกี่ยวอะไรกับเกี่ยวเลยอ่ะ
ไม่เกี่ยวกันเหรอ
เออ
อ๋อ โอเค
รักแกคนเดียวเนี่
โอเคค่ะ
ยค่าใส่นี่ด้วย
ใส่ไหนครับโอ้ยน่ารักจังเลยกำไลใครเอาส่งมาให้คะน่ารัก
ไม่เหรอ ใคร
ฮะ
ของใครเอง
เหรอทำไมน่ารักจังเลย
ตัวใส่จากการข้อมือเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันจะตายแล้วมั้งเนี่ย
ยังไม่ตายมันยังไม่เดินเฉยๆยังไม่
ของค่า11 โมงอ่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว
บ่าย 2กับบ่าย
เนี่ย
3ก็ไม่รู้
เหรอ
เนี่ยมันตายแล้วเนี่ยของค่า11
เหรอ
โมงแล้วเนี่ย
อ๋อนาฬิกาเธอตายแล้ว
เห็นแกรีบรีบจังเลยเนาะ
โอเค หาแต่เรื่องศพเนาะแต่นะโอเคเราไปก่อนนะเราซื้อมาฝากแล้ว โอเคค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย FC ละไปละ
นะไปไหน
เอาเราก็กลับบ้านแล้วสิ
ตอนขากลับตอนขาไปไปได้
เนี่ยไปเลย
อาจจะไปเที่ยววัดบ้างจ้ะ
อู้เดี๋ยวเราพาไปเดี๋ยวให้เรากลับมาจากฝึกในป่าก่อนนะเดี๋ยวเราเข้าป่าวันที่2เราจะกลับมาวันอีกทีก็วันที่8เย็นอ่ะ
ว่านานนะ กูก็เศร้าเหมือนเดิม
ก็เศร้าเหมือนเดิมอ๋อไม่เศร้าไม่เศร้าไม่เศร้าโอ้โหไม่เศร้า
จะปี้แกจะไหม
เออไม่ได้เราเป็นเพื่อนกันพี่ไม่ได้
ทำไมแกกลัวเหรอ
ไม่ได้หรอกเนี่ยกอดไม่ปล่อยเลยดิให้กอดแล้วจะไปกอดไม่ปล่อยเลยนะเรากอดได้แล้วค่ะ
ก็รักกับไอ้
เออปล่อยได้แล้วปล่อย
แกไม่มาก็เป็นเดือนแล้ว
ก็มาหาแล้วนี่ไงบ้าเมื่อวานเราก็มาหามั่ว
จริงหรือเปล่า
จริง
แกบอกว่าจะพาข้าตัดผมนะหลอกกูเหรอ
เออเดี๋ยวเราพาตัดเดี๋ยวเราพาไปตัดเออใช่
จริงเหรอ ให้แกตัดให้
เออเดี๋ยววันสองวันเราพาไปตัดเออเดี๋ยววันบ่ายวันพรุ่งนี้เราพาไปตัด
เอาในการโกนหัวไปบวชหรอปะ
อ่ะ โอ้ยไม่เอาหรอกเธอจะโกนหัวไม่ได้
ทำไมแกกลัวเหรอ
โอ้ยกอดได้แล้วเราร้อน
ฉันจะเรียกไปครอบครัวค่ะ
เออพอแล้วเนี่ย
คุณหน้าเหมือนฟ้าไหม
เออหน้าเหมือนอันฟ้าไหมต้องถามอันฟ้าก่อนนะว่าเธอหน้าเหมือนอันฟ้าไหม
หน้าเหมือนนะ
เธอหน้าเหมือนเนาะไป
แต่เหมือนผัวหนูเลยเหมือนรักผัวเหมือน
โอ้ โอ้ยพอแล้วนี่จะกอดอย่างเดียวเลยโอเคบ๊ายบายค่ะ
เขาจะเล่นใครล่ะแกเล่นแกคนเดียวเนี่ย
เออโอเคโอเคแล้วพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวไม่ไปเล่นกับเขาเหรอ
ไม่เล่นแล้ว
โอ้ย
หมดอารมณ์กูแล้ว
ดูโอเคไม่สำคัญแล้วใช่ไหม
ให้มันขายก๋วยเตี๋ยวดีแล้ว
อ่าขาย
ค่าเรียนฟรีของแกก็สองคนเนี่ย
โอเคโอเคได้แล้วไปก่อนนะ
เล่นไปเล่นมาสักพักหนึ่งอ้าวพวกกูตายยังวะ
โอเค เออเอาไปแล้ว
กูหยอกเล่น
อืม